สวัสดีครับตุ้มแพรวพาเพลินครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ผมว่าจะพาทุกท่านมาหาตกปลาหน้าดินนะครับ อยู่แม่น้ำสงครามบ้านเฮานี่แหละครับ หมายเก่าหมายเดิม มื้อนี้บรรยากาศค่อนข้าง จะครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ แดดบ่คันได้ออกอยู่ มากับน้องแพรวคือเก่าครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ฝนสิตกห่ำเฮาบ่มื้อนี้
<laughs> เป็นตะตบอยู่เป็นมืดมืด กระต๊อบน้อยอย่างเดียวเลย
<laughs> เข้ากระตอบอย่างเดียวนะครับ พี่น้อง ลุ้นนำกันนะครับน้ำนิ่งดีแต่นายยามมื้อเช้า มื้อเช้านั้นผมเห็นปลาขึ้นอยู่เนาะครับ เป็นตาปลากินเบ็ดดีอยู่มื้อนี้ ขออนุญาตแจมเบ็ดเนาะครับมื้อนี้ผมก็เอาเบ็ดมาสี่คันเนาะ เอาแล้วพี่น้องเอาแล้ว
แจ้งบ่
มันบ่หลับ มันเบาๆ โอ้ปากกา
น้อย ปลาใหญ่
โอ้พี่น้อง ได้ปิ้งอยู่ดอกเข้า ปากกาครับ ตัวแรกแหกมัน
ปากกาใหญ่จ้ะ
ขวนถุงครับ ได้ปิ้งแล้วได้ปิ้งแล้ว
มันมันช่วงเช้า เอาละจ้ะ คันที่สอง สายมือเขา อู้สายย้อนแล้ว ตะเพียนหางแดงจ้า ปลาหน่อย ตะเพียนหางแดงเกาะขีบมาเลย พี่ตุ่มขอไอ้บ้านนะจ้า แพรวตีเบ็ดลงไปเรียบร้อยแล้วจ้า เที่ยแรก <laughs> ทุลักทุเลหลายจ้า ตียากเติบเนาะ เลี้ยงไปหม่องหนึ่งไปอีกหม่องหนึ่ง ตีไว้ถาพี่ตุ้มจ้า พี่ตุ้มขอไปบ้าน คอยเรียนรู้ไปเนาะจ้า เดี๋ยวจะให้พี่ตุ้มสอน
ตัวที่สามห้องครับพี่น้อง รอบเที่ยงนะครับ ไปแป้งครับบ่ใหญ่ปานใดเนาะ เก็บไว้ก่อนครับ
โอ้ โอ้
ไอ้คุณน้องแพ้วเกี่ยวกันบ่
อืมปลายังน้อบัดนี้
นี่ตัวนี้
โอ้
ว่ามันเกี่ยวกัน
บ่รู้ว่าปลาอิหยังเนาะจ้ะ
เป็นไง
โอ้
เป็นข้าวต้ม ปลาส้ม
โอ้เกาะ เกาะมาเกาะท้องเกาะหัวเลย
ปลาส้มนะครับพี่น้องขออนุญาตครับ จับให้พี่น้องเบิ่งใกล้ๆกัน
บ่ใหญ่ปานใดเนาะจ้ะ ใส่น้อย
ครับ
โอ้
ผมเอา สัมฟ้ามือ <laughs> สวยครับ ตอนนี้ก็เวลาเที่ยงกว่าๆแล้วนะครับป่ายังเงียบเลยนะครับพี่น้องเดี๋ยวเราจะเฮ็ดเมนูกินข้าวเที่ยงนะครับ เมนูเฮามื้อนี้นะครับน้องแพรว่าจะตำมะกอกนะครับเมนูขาดบ่ได้ แล้วก็ปิ้งปลา กาครับกับปลาพรมเนาะปลาพรมหรือปลานกเขา บักหอยเฮาเอามาแตะบ้านครับน้องชายหลานเนาะเอามาฝาก <laughs> ทางพุ่นน้องแพรวกำลังดังไฟครับ <laughs> จะได้กินวะน้องแพรว
อืมมีไฟ
<laughs> บังไฟว่าซั่นครับ <laughs> ติดอยู่ <laughs> ป่าเฮามื้อนี้ก็ค่อนข้างเงียบเนาะครับช่วงเที่ยงมาหาบ่าย ก็ยังเงียบๆอยู่ครับเฮาก็เพิ่งได้ปลามา สี่ตัวเนาะ เดี๋ยวลุ้นนำกันช่วงบ่ายครับ ว่าจะมีปลามากินเบ็ดเฮาบ่ หยุดแล้วน้องแพ้ว แดงหน่อยครับ <laughs> หยุดแล้วหยุดแล้วเอาเลยเอาเลย อู้ วัดแห้งแถวมันปากสีกหรือเปล่าน้องแพ้ว <laughs> ไปยัง โอ้โหส่งตัวใหญ่แท้โอ้ <laughs> มือนี้มีแต่ใส่นี่ครับบ่ใหญ่ปานใดเนาะ
แป้งหน่อยจ้ะ
สวยๆครับ มาเรื่อยๆ ช่วงบ่ายเฮาแต่เห็นตัวเดียว <laughs> ปลดได้ปะ
โอ้กินก่อนเลย ก่อนเลิกเติมเลย
เสร็จแล้วเนาะครับ เมนูเฮา อันนี้สมผักครับ ปลาเฮา เหลืองๆเลยเนาะ โอ้ผมน้ำลายแตกแต่ตำหมกของน้องแพ้วนี่แหละ หอมกินในปลาร้าพร้อม <laughs> อ่าน้องแพ้วจัดเลย <laughs> มาครับมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายแล้วล่ะครับ เมื่อกี้น้องแพ้วก็ไปวัดป่ามาตัวหนึ่ง <laughs> กินอะไรเด้อ เดี๋ยวช่วงบ่ายจะบ่มีกำลัง <laughs> ปลาเฮามื้อนี้บ่ได้หลายเนาะครับ แต่ว่าก็บ่เป็นหยังดอกได้ตัวสองตัวเฮาก็กินคือเก่าครับพี่น้องแซ่บคือเก่าปลาใหม่ๆสดๆเนาะน้องแพ้ว
มาเด้อจ้ากินข้าวจ้า
<laughs>
ตำบักหุ่งนำกัน
เห็นแล้ว น้ำลายผมไหล เนี่ยพี่น้องมึงใกล้ๆครับ
อืม
มือน้องแพ้ว ขาดบ่ได้คือขนมเส้นนี่แหละ <laughs> แนวบนมักอีหลี
กินขนมเส้นหลายๆแล้วก็ นอน แล้วก็
นอนเฝ้าเบ็ด
หน้าหน้าบวม
<laughs>
ตาแห้งหน่อยๆแห้งบ่เห็นตา
บักหอยหอยใหญ่ๆครับ หอยบ้านเฮาเนาะหอยหอยสงคราม ร้านไปงมมาฝาก <laughs>
อืม
แซ่บป่ะ
แซ่บ สุดยอดเลย
เอา ชิมจะข้ามก่อนนะครับพี่น้อง เอาสอมมาก่อนน้องแพ้ว ตำหุ่งนี่แหละครับ
อืม
น้ำลายแตกแล้ว อุ้ยเราสิ ให้พี่น้องเห็นชัดๆเดี๋ยวขอโทษขออภัยครับ อืม
มาก็ตักน้ำหาดให้
โอ้ยเอานี่ละพอแล้ว <laughs> คนหน้ามาด
อื ม
มันจีบ่เฮียติน้องแพ้ว
ใส่เลย
นะครับ อืม อืม รสจัดจ้านดีแต่ไหน สุดยอดครับ เอาบรรยากาศนะครับพี่น้องมื้อนี้ ปลากินเบ็ด บ่กินก็บ่เป็นหยัง <laughs> ขอให้มือมือเฮาได้มาอยู่กับธรรมศาสตร์นี่เนาะน้องแพ้ว หาอยู่หากินไป ก็มีความสุขแล้วครับ ได้หน่อยกินหน่อยได้หลายก็ กินหลายเอาเมียบ้าน <laughs> ได้หน่อยก็บ่ได้เอาเมียบ้านนะครับ <laughs> รุ่นเบ็ดแปมกันครับ นี่ปลากา นี่คือปลานิ่มันเถอะ มันนะ
อืม
มัน
แซ่บเด้ปลากาใหญ่
นี่คือปลานิ่
ได้ตัวเดียว <laughs>
ตอนนี้ก็เวลาบ่ายสองนะครับบ่ายสองกว่าๆเนาะ ป่าเฮาเงียบมาเลยครับตั้งแต่เที่ยงมา บ่มีแววว่าจะตอดแล้วนะครับพี่น้อง มื้อนี้ผมก็เลยว่าจะเก็บเบ็ดกลับบ้านไว้เนาะครับ บ่ได้อยู่ฮอดค่ำบ่ได้พาพี่น้องรุ่นฮอดค่ำเนาะ ก็ถือว่าได้พออยู่พอกินครับ ป่าเฮามื้อนี้เนาะ ได้สองตัวที่แรกๆเฮาก็เอาไปย่างแล้วเนาะครับ เหลือนี่ก็ ผมว่าจะเอาไปไว้ถ้าเฮ็ดเหยื่อเนาะครับไว้ถ้าเฮ็ดเหยื่อยามเฮาไปใส่แงบเนาะน้องแพ้ว
อืม
<laughs> เพราะว่า
ได้ประโยชน์หลายอยู่
เพราะว่าปลาเข็งเฮาบ่มีครับเฮาก็เลยได้อาศัยอาศัยใส่ปลาอีแป้งปลาอิหยังล่ะนะครับเฮ็ดเป็นเหยื่อเนาะ มื้อนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจตุ้มกับน้องแพ้วมาตลอดนะครับ บ่มีหยังหลาย <laughs> พาพี่น้องมาเอาบรรยากาศ คือเก่าครับ <laughs> ตุ้มกับน้องแพ้วก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ